ชอบแต่งตัวชอบเที่ยว ชอบทำคอนเทนต์ ชอบทำคอนเทนต์ เป็น creator ได้เลยนะดิฉันก็โชคดีนะที่ดิฉันแบบดิฉันแบบมีนางอยู่ก็ดีเพราะว่านางเป็นสายคอนเทนต์ไงเป็นนางเป็นแบบ คอนเทนต์อะเนาะพอแบบเป็นสายคอนเทนต์มันก็แบบง่ายอะ แต่ถ้าสมมติเราไปได้แฟนเป็นผู้ชายที่แบบไม่ชอบคอนเทนต์อย่างเงี้ยขี้อายอย่างเงี้ย ทำ <laughs> ยังไงอะ เออขี้อายทำไงสมมติสมมติเราจะได้ผู้ชายที่แบบ ไม่ขี้อายอะไรอย่างเงี้ย เก็บตัวอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบลงสื่อไม่ชอบอะไรเลยอย่างเงี้ยเออก็จะหนักเราแล้วก็จะเราก็จะมีแฟนในเวอร์ชั่นที่อยู่ได้เฉพาะหลังบ้าน ก็อยู่หลังบ้านเท่านั้น ก็อยู่หลังบ้านก็จะมีนะมันมีหลายอย่างนะ feeling คู่คู่ครองอะ ผู้ชายบางคนเขาจะ feeling นี้จริงๆเลย เออ เมียนี่เมียนี่แบบเป็นสายคอนเทนต์ฉ่ำเลยเป็นแม่ค้าออนไลน์ชอบขายของชอบพูดชอบคุยชอบนู่นชอบนี่ แต่ได้สามีไปสามีแบบเป็นคนไม่เอาอย่าถ่ายไม่เอาไม่ชอบอย่าลงโซเชียลนะไม่เอาไม่เล่นโซเชียลไม่โพสต์ไม่อะไร <laughs> ก็มีนะ ก็มีอันนี้ก็ต้องทำใจไปแล้วก็ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวเขาด้วยนะถ้าสมมติก็เป็นแบบสายแบบนั้นจริงๆนะเขาไม่ชอบให้เราถ่ายไม่ชอบให้เราเอาไปลงโซเชียลไม่ชอบอะไรเงี้ย เออ ก็ต้องเคารพเขานะถ้าคุณจะแบบจะเอาเขามาเป็นแฟนคุณก็ต้อง เคารพความเป็นส่วนตัวเขาก็ยากเลยทีเนี้ย <laughs> ยากอีก อืม อืม คู่บุญวาสนา นางบอกว่าตอนที่ งอนกันนางไม่มีใครนะ <laughs> ก็ดีแล้วค่ะไม่มีก็ดี ก็ดีแล้วไงไม่มีก็ดีแล้วเพราะว่าถ้ามีก็เราก็จะไม่สามารถกลับมา กลับมาบรรจบกันได้อีกอะถ้าสมมติฟอร์ดเขามีมีใครตอนที่เลิกกับดิฉันนะก็คือจบเลย จบเลยก็คือแต่นี้ก็คือแบบเอ่อเส้นขนานเลย กลายเป็นเส้นขนานของแท้เลยทีนี้ไม่สามารถกลับมามี feeling แบบนี้ได้ อ่า อืม feeling แบบนั้นเลย ชอบแต่งตัวชอบเที่ยว ชอบทำคอนเทนต์ ชอบทำคอนเทนต์ เป็น creator ได้เลยนะดิฉันก็โชคดีนะที่ดิฉันแบบดิฉันแบบมีนางอยู่ก็ดีเพราะว่านางเป็นสายคอนเทนต์ไงเป็นนางเป็นแบบ คอนเทนต์อะเนาะพอแบบเป็นสายคอนเทนต์มันก็แบบง่ายอะ แต่ถ้าสมมติเราไปได้แฟนเป็นผู้ชายที่แบบไม่ชอบคอนเทนต์อย่างเงี้ยขี้อายอย่างเงี้ย ทำยังไงอะ เออขี้อายทำไงสมมติสมมติเราจะได้ผู้ชายที่แบบ ไม่ขี้อายอะไรอย่างเงี้ย เก็บตัวอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบลงสื่อไม่ชอบอะไรเลยอย่างเงี้ยเออก็จะหนักเราแล้วก็จะเราก็จะมีแฟนในเวอร์ชั่นที่อยู่ได้เฉพาะหลังบ้าน ก็อยู่หลังบ้านเท่านั้น ก็อยู่หลังบ้านก็จะมีนะมันมีหลายอย่างนะ feeling คู่คู่ครองอ่ะ ผู้ชายบางคนเขาจะ feeling นี้จริงๆเลย